สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแหม่มก็จะมารีวิวต้นบอนสีนะคะ แต่ว่าเป็นของปลอมค่ะ มันไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าพูดพูดตามความเข้าใจละกัน ถ้าผิดพลาดเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์แนะนำได้นะคะ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นห้องพักที่แหม่มอยู่นะคะ ณ ปัจจุบันเลยก็คือเช่าห้องพักอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าแหม่มสังเกตเลยนะคะว่าเอ่อเห็นมานานแล้วด้วยนะคะ คือที่หอพักเนี่ยเขาก็จะมีแบบต้นไม้นะคะ แต่ว่าเป็นของปลอมนะคะ เยอะมากๆเลย เมื่อก่อนนี้ก็แบบเฉยๆนะคะ ก็ไม่ได้อะไร ก็รู้ว่าเออโอเคมันเป็นต้นไม้ของปลอม แต่คราวเนี้ยเมื่อประมาณวันที่แล้วนะคะ เมื่อประมาณวันที่แล้วเนี่ย เออวันที่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า โอ้โห นี่นะคะมีแต่บอนสีทั้งนั้นเลย เยอะแยะไปหมดนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่พืชแบบไม่ใช่มีเอ่อต้นไม้ที่เป็นแบบต้นด่าง <laughs> เยอะมากเลยค่ะ คือแบบว่าซื้อแบบซื้อต้นบอนสีมานะคะ สองต้น ต้นละหกสิบบาท ซื้อที่ตลาดมายาลาบเนี่ยแหละ แต่คราวเนี้ยแบบก็เอาไปตั้งแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็คงแบบเหี่ยวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็น่าจะ น่าจะแบบไม่รอดนะคะ